มือจิกลุล่าจ้าเลยอ่าก็จะเอ็ดแถวกทบปีไว่เใช่มอ่าปีชชอไปไหมลีเงาเหงาเหไม่ีชมอีการูถุยปีวลุยปีว้มันก็จะก็จะยดตีกี้ปฮะอีกาลูอีการูเลยนมันอีกาูาไเลมือิลาจาเลยงาขาวฮะปีชอไวล่ีช่กจมีปีชอีกจมี ก็ปอที่ขตอมาทุสิโลก็ปอที่ขตอมาทุสิโลมโหดีตอนน้ก็ทุบปุ๋ยมโหกีมันมอหก็ทุบปุ๋ยแม่จนจุกก็ทุบเชี่จนนี่กัลล้นี่กัลูถุยไปเว้ยาสกอจีเเตวนนาเตงกูปเลเลยนี่กัลูลาวิโอจู่ก็ขึลาวิ อ mm ีกอะไรลอขาพอดาละเวนะจะจะกะเดจาจับจ yeah, <th> şey em> anyway, <th> ับจัปุสิปุลมาตายจาะเกขยโลุนิสมาตายจามถกอาิตัเจ้กะตวมาตาเอเวลิมก็จะกะเด็นเนี่ก็มาตายเต๋เว้ก็จะคึนเตวนะจะคึกชกปุลีโอจพักเขยโยลอลอีกะลุลับีอะไรเอตุบียาก 伊卡路啦，家咧又自动化咧，伊只设备超威咧，苏摸，nga n 买，a i 苏摸咩咩，苏摸咩，苏摸台独嘛啦呗，啊伊卡超，伊卡土车咯，超就波底啦，过来，波只 T G 了，底咧只，我只只 T G，就尼个只只咧，伊卡个土巴皮咧，曼达套咩，就，伊卡个土巴皮咧，阿家咧。